ได้อุปกรณ์อะไรมาพี่
ได้เป็นแบบเดี๋ยวปอเขาจะทำแบบ
แก้วน้ำอะไรไปไหนวะเนี่ย
ว่าวันนี้ใส่แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่เอาวันนี้ใส่ห้าตัวพรุ่งนี้เอามาใหม่ให้ไปตามตาและนี่ให้ใคร ให้เลย ไม่จ่าย
สวัสดีครับ ว่าไงนะครับทุกคนวันนี้เสนอทองเรื่องเล่ลิสยาจ้าสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีพี่กรณ์และชานนท์ด้วยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ น้องแนทนุ่นตอนมีเลือดแม่ไม่ไหวดูเถอะแม่ลิเกเรื่องนี้นานจะได้ดูสักที หาดูยากนะลิเกเรื่องเนี้ย หาดูยากนะ นานๆจะได้ดูเรื่องแบบมันๆเดือดๆอย่างนี้สักทีใช่ไหมแม่ อาจจะพาขอมาอย่างเงี้ยแหละทุกคน เราก็ต้อง แม่เนี่ยกินบ้านแม่ ขอสามท่าครับ ไปดิค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยจะวางไว้ที่โต๊ะเนี่ยเมียไว้ให้ บอกครับ อันนี้ของแม่เดี๋ยวแม่กลับบ้าน เดี๋ยวแม่กลับบ้าน แม่อ่าเดี๋ยวแม่กลับบ้าน สวัสดีครับพี่ส้มครับสวัสดีครับพี่มาริวันครับ สวัสดีคุณน้อง น้องเฟรมด้วยครับน้องน้องน้องเฟรมน้องเฟรมสวัสดีครับสวัสดีคุณวาสนาด้วยครับผมสวัสดีพี่แก้วสวัสดีครับ คืนนี้จ้ะ เล่ลิสยา วัน วันนี้ทุบบทแตกเลย สวัสดีพี่สุพรรษาด้วยครับ วันนี้ผมว่าน่าจะสนุกนะวันนี้ผมว่านะในความรู้สึกของผมอะ ดูเถอะแม่ นานๆที บ้านผีสิง สวัสดีน้องมินโย่ด้วยครับผม มินโย่ดีครับ อร่อยนะกินไหม
แล้วเขาจะเปิดเสียงนี้ทำไมล่ะนะ
ฮะ สวัสดีคุณผู้ชงหงทองนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรอ่ะ สวัสดีครับ ใช่วันนี้น้ำตาแตกอ่ะวันนี้วันนี้ขอให้คนสระบุรีน้ำตาแตกเพราะลิเกบ้านบารมีด้วยเถิด รู้แล้ว ฮะ น้ำหนักเกินอ่ะ มาทานด้วยกันครับ วันนี้ทองเรื่อง เล่ริษยา วันนี้ขอให้ทุกคนร้องไห้ เมื่อคืนเนี้ย หมื่นห้าร้อยคน วันนี้ขอสัก วันนี้ขอสัก หมื่นสองแล้วกัน ไม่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 หวังเยอะแต่เมื่อคืนเนี้ยระบบติงอ่ะได้สิบ สิบห้าใบแดงเองนะขอบคุณพี่แก้วครับได้สองใบแดงแล้ว ได้ได้สิบห้าใบแดงเองวันนี้ต้องขอทุกคนผมขอตั้ง challenge เลยกันขอระบบติงให้ผมถึงหนึ่งร้อยใบแดงได้ไหมครับ ฝากด้วยครับ เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ติงเลย เป็นการแสดงครับแม่ เป็นการแสดงก็แสดงว่าพวกผมเล่นเล่นกันแบบว่า เล่นกันถึงไงแม่ก็เลยบอกสงสารแม่ก็เลยแบบ เศร้าอะไรเงี้ย ใช่ปะ ชอบแม่บทหกขอบคุณครับน้องหนึ่งขอบคุณครับ อยากดูไกลจังมาเลยครับสวัสดีห้าร้อยคนด้วยเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้เลยทุกคน
น้ำ
ขอบคุณครับ คุณเก่าโอเคขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ เอาที่สะดวกเพราะว่า พี่ไม่บังคับใคร ใครอยากซื้อก็ซื้อถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร มาแล้วครับมาแล้ว วันนี้เสนอทองเรื่องเร่ริษยานะครับตามคำขอของทางคณะเจ้าภาพนะครับก็มาดูกันให้สนุกนะครับทุกคนรับรองว่าทุกคนจะร้องไห้ร้องห่มไปกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับฝากด้วยนะ ใช่นุ่น นุ่นนุ่นนุ่นเขาร้ายตาขวางเลย เขาเป็นคนเล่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 นดุได้ดี วันนี้ ต่อต่ออะไรได้อีกทีก็คืออีกอีกประมาณสองสองสองวันครับ ใช่ครับวันนี้เจอดอกแก้วอีกแล้ว สวัสดีครับพี่ยาวครับสวัสดีห้าร้อยคนด้วยสวัสดีครับ เจ้าภาพขอขอทุกคนทำไงล่ะฮะ ผมถึงบอกว่า
แนนล้ำสีอะไร
ฮะ
ล้ำสีอะไร
ถามแม่เลยแต่ผู้ชายใส่สีเขียว ผู้ชายเอาแค่สีเขียวนะครับ น้ำน้ำเอาแค่สีเขียวนะ
สีเขียวกิ๊บ
สวัสดีครับ
เก็บบอกโฟกัสสีเขียว
เจอกันครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามานะครับผมวันนี้เตรียมภาชนะเลยก็คือผมถึงบอกว่า ความชื่นชอบของแต่ละคนแล้วก็ ความชอบในการแสดงของแต่ละคนอ่ะมันจะไม่เหมือนกันอย่างบางคนอ่ะชอบโศกชอบเศร้าบางคนชอบแบบ ชอบดุชอบเดือดอะไรเงี้ยอย่างวันนี้เมื่อคืนนี้ตอนแรกเตรียมตอนนี้คนอย่างวันนี้ตอนแรกอ่ะพวกเราเตรียมที่จะมาเล่นอ่า เรื่อง กำเนิดเสือพญา เราก็เตรียมมาแต่เมื่อคืนแล้วแต่คือทีนี้ ทางเจ้าคณะเจ้าภาพใหญ่ ต้องบอกว่าเจ้าภาพใหญ่ เขาได้ ขอมาในเรื่องนี้ว่าขอดูเรื่องเร่ริษยา เราก็เลย เตรียมตัวอย่างเดียววันนี้นะก็ตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่าเพราะว่าคิดว่าน่าจะยุ่งแต่ว่า มันมีเวลาไงทุกคนก็ต้องฝากหน่อยนะจ๊ะเมื่อคืนนี้เนี่ยได้ไปสิบห้าใบแดง พี่แนทขอฝากทุกคนหน่อยนะทุกคนทุกคนที่อยู่ในตอนนี้หกร้อยกว่าคนอ่ะช่วยพี่แนทคนละหนึ่งใบแดงได้ไหมขอคนละหนึ่งร้อย ขอคนละร้อยแล้วกัน ให้กำลังใจพี่แนทคนละร้อยสองร้อยเมื่อคืนนี้ได้ไปพันห้า วันนี้วันนี้ขอคนละคนละร้อยสองร้อยหกร้อยกว่าคนเนี่ยคนละร้อยสองร้อยเนี่ย ได้เยอะแล้วนะ จริง ใช่ครับ
นิ้วอะไรกำลังดี
ครับผมอยู่เลวอนจ้า
แหมยังไม่ถึงห้าทีแป๊บนึง
สวัสดีครับน้องขวัญใจ มีอะไรครับทำไมครับทำไมส่งหน้าโกรธมามีอะไรจ๊ะ วันนี้ วันนี้จะเป็นหน้าที่น้องนุ่นอ่าลำดึงฮกดึงสากครับวันนี้นะ
แหมมั่วอะไรเพิ่งจะนั่ง
วันนี้ สวัสดีครับสวัสดีหกโอ้ยสวัสดีเจ็ดร้อยคนด้วยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับกดแชร์ไปเลย ให้คนดูเป็นพันเลย สวัสดีครับ